ตัวเองตัวเองนี่มันตอนเช้าหรือกลางวันน่ะ
เช้าสิอากาศเราจะดีขนาดนี้
อากาศไม่ดีแต่แดดมันแรงอ่ะ
ที่นี่นี่คือแบบ ที่โปรด favorite favorite
มีความสุขเนาะได้อยู่ด้วยกัน
คือ
มีอะไรเหรอตัวเอง
ตัวเองรู้สึกไหม ว่าเหมือนมีคนแอบมองเขาอยู่อะ
ไหน
ไม่รู้อะ
ไม่เห็นมีใครเลย ตัวเองคิดมากไปเองปะเนี่ย อืม หรือจะเป็นเพราะว่าความสวยความน่ารักของตัวเองใครๆก็เลยมองด้วยความชื่นชมเอาเปล่า
แหม เรื่องเคลียร์เนี่ยไวชนะตัวเอง เขาพูดจริงๆนะไม่ได้พูดเล่นเขาเห็นแวบๆอ่ะดูแปลกๆอ่ะ
ตัวเองไม่ต้องห่วงนะ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ตะวันมาคนนี้ จะปกป้องด้วยชีวิต ของตะวันมาเองเลย
เอาแล้วตัวเองบ้าแล้ว ตัวเอง กลับมานี่เลยนะ พูดยังไม่ทันขาดคำบอกจะปกป้องแก้วไม่ใช่เหรอหนีคนแรกเลยไง ไอ้สองคนนี้เหมือนกัน สนุกไงสนุกเหรอไม่ใช่เรื่องเลยตอนนี้ไม่ใช่เรื่องเครียดนะเนี่ย ทำอะไร
เลย
อะไรวะ
ไม่ไปดูเลย
ตายเลยไอ้ตุ๊ดเปล่า
จับโจนน้ำ
น้ำที่หอเธอเป็นไงบ้างอะลิน
อืมก็ลดลงแล้วอะแต่รอบๆเนี่ยมันก็ยังท่วมอยู่เลย จะเดินทางไปไหนมาไหนมันก็เลยลำบาก
อ้าว
ตังทอนตังเม
มาสวีทอยู่ตรงนี้นะ
โอ้โห
บ้า อ้าวเนี่ยปลาไปไหนเนี่ยมาเดินเล่นด้วยกันนะ
อาปาแกเหนื่อยอะ พักผ่อนอยู่เดินทางมาไกลอะ
น่าสงสารอาปาแกนะ คงเป็นห่วงที่ร้านแล้วก็ศาลเจ้ามากอะน้ำท่วมเยอะขนาดนั้น
นี่พี่ไฟฟ้ารู้ไหมกว่าอ้วกกับเฮียเนี่ยจะเกลี้ยกล่อมให้อาปามาที่นี่ได้เนี่ย แทบต้องวางยาสลบกันเลยอ่ะ
โอ้ยจริงเหรอเวอร์มากเลยเวอร์ไปแล้ว
จริงนี่เฮียอาปาน่ะดื้อจะตายถ้าน้ำไม่ท่วมถึงชั้นสองห้องน้ำใช้ไม่ได้ ไม่มีทางที่อาปาจะมา
คนแก่ก็งี้แหละต้องใจเย็นๆตังเม
ใช่ พี่หลินเห็นบ้านหลังใหญ่หลังนั้นไหม บ้านสวยขนาดนี้ตังมีว่าต้องเป็นบ้านของเศรษฐีแน่เลยอ่ะ สวยมากเนาะ ถูกต้องแล้วจ้ะน้องตังเม บ้านหลังนั้นเนี่ยนะเป็นบ้านพักตากอากาศส่วนตัวของพี่เอง
แหม มากันยกเซตเลยนะ
แน่นอน ระดับร้อยแก้วแล้วนะคะต้องขนมาให้หมด เออว่าแต่ ที่พักมีไหม ถ้าไม่มีให้ความอนุเคราะห์บ้านน้ำท่วมใช่ไหมเปิดเป็นศูนย์อพยพเชิญเข้าไปอยู่ได้เลย
ไม่เป็นไรแก้ว พวกเรามีที่พักแล้ว
โอ้ไม่ต้องเกรงใจหรอกไอ้ตังทอนบ้านแก้วเขาออกจากกว้างขวางสามารถรับรองพวกเราได้ทุกคนเลยจริงไหมจ๊ะตัวเอง
เยอะ
ไม่เป็นไรอ่ะเชิญพวกนายตามสบายเถอะ
ใช่โลกตลอด
โอเคโอเค ว่าแต่ตัวเองเย็นนี้ที่บ้านมีเมนูหรูรสอะไรเนอะ
อุ้ยพี่แก้วเอางี้สิเย็นนี้มากินข้าวกับตังเมดีไหมอาปาก็มานะรู้เปล่าจะได้ชิมฝีมืออาปาของเราไงเนาะหรือว่าจะให้อาปาเนี่ยสอนทำอาหารก็ได้นะ
เฮ้ย ดีเลยครับพี่ตังเมครับ ถ้าเกิดว่าพี่ตังเมเนี่ยเอ่ยปากชวนแบบนี้แล้วนะปักเป้าขอรับปากครับผมใครจะไปหรือไม่ไปก็เชิญตามสบายนะครับแต่ว่าปักเป้าคนนี้ไปคนเดียวก็ได้ ปลาทำอาหารอร่อยอะ ใช่ป่ะใจเปล่า
น้ำส้มฮิ
เออขอบใจ
เฮียจั่วครับช่วงนี้เฮียจั่วต้องร่างตัวให้มากๆนะครับเพราะว่าพวกเสียอูดมันจ้องที่เล่นงานเฮียจั่วอยู่ครับ
เหรอ
ครับ
อ้าว แล้วไอ้เสียอูดนี่มันมันจะมาเล่นงานอูดทำไมวะ อ๋อ นึกออกแล้วเพราะว่าอูดเนี่ยหล่อเกินหน้าเกินตามันมันเลยอิจฉา
ก็เฮียส่ง คนไปกระทืบลูกชายมันไงฮิ เฮียทำอะไรไว้จำไม่ได้หรือฮิ
จำได้เว้ยรู้แล้วนะก็พูดเล่นเฉยๆเออ อ้าว แก้วทำไมหน้าตาเป็นนั้นน่ะ ใครทำอะไรให้ไม่สบายใจไอ้ตะวันมาใช่ไหม เฮ้ยไมเคิลจอนนี่
ครับเฮียจัว
ไม่ใช่ตะวันมา
อ้าว แล้วไม่สบายใจเรื่องอะไรอ่ะ
พ่อของเฮียเป็นคนยังไงหรอ
พ่อของเฮีย พ่อ เอาหมายถึงปู่ใช่ไหม ปู่เป็นคนเก่งปู่นี่เป็นสุดยอดมาเฟียเลย
ไม่ใช่ปู่ พ่อของเราอ่ะพ่อของเฮียกับพ่อของแก้วอ่ะ
อะไรวะ ก็ ก็เฮียนี่ไงพ่อแก้วอ่ะ
เฮียเป็นพี่แล้วจะเป็นพ่อได้ยังไง เข้าใจอะไรผิดปะเนี่ยเฮียเนี่ยสมองกระทบกระเทือนเลย
อะไรวะอ่าพี่ก็พี่อ่ะพี่ก็พี่แต่ ถ้าอยู่ดีๆมาถามเรื่องพ่อทำไมเนี่ย
เปล่า แก้วก็แค่อยากรู้ว่าพ่อเราทำอาหารเก่งหรือเปล่า
<laughs> จะต้องไปทำทำไม ในเมื่อมีตังค์เนี่ยนะอยากจะไปกินอะไรอร่อยๆก็ไปกินได้ทุกที่หรือถ้าไม่พอใจเนี่ยไปจ้างเชฟฝีมือระดับโลกมาทำให้กินยังได้เลยเอาไหมล่ะเอาไหมเฮ้ยไมเคิลจอห์นนี่ครับเฮียจัว
หยุดเลยนะเฮีย แก้วไม่ได้อยากกินของอร่อย แก้วแค่อยากกินอาหารฝีมือพ่อ แก้วอยากรู้ว่าพ่อของเราจะดูแลเราได้ดีเท่ากับอาปาพ่อของตังทอนหรือเปล่า
เล่นมือหน่อยทำดีๆเข้าใจหรือเปล่าของกินทั้งนั้นมันเละไปแล้วแหละ
มีดอันนั้นมันไม่ใช่
ทำไมอ่ะ
อันนี้เหรอมีดอันนี้
โอ้ย
แล้วเนี่ยซอยซอยให้เป็นแว่นๆเข้าใจไหมอ้าว
แว่นเป็นยังไงอ่ะ
ไหนทำ
อาปาเหนื่อยไหมมาอัวช่วยดีกว่า
ไม่ต้องไม่ไม่ต้องเดี๋ยวมือว่ามือพองโดนไฟพองหมดไปไปไปช่วยทางนั้นดีกว่า มีอะไรหรือเปล่า
อืมโอ้เมื่อกี้อัวไปเดินเล่นแถวนี้มามีของขายสวยๆน่ารักน่ารักเยอะเลยอ่ะปา
ทำไมลือจะซื้อไปฝากเพื่อนเหรอ
อ๋อไม่ใช่ของเพื่อนหรอก นี่นี่โอ้ยอยากได้เป็นของขวัญให้กับตัวเองอ่ะ โอ้ยอยากได้สร้อยไข่มุกเส้นหนึ่งอะปาสวยมากโอ้โหอยากได้มากเลย
สร้อยไข่มุกสร้อยไข่มุกมันก็ต้องแพงสิ
โธ่อาปา นิดหน่อยเอง ไม่แพงมากหรอก
ลือก็มีอยู่ตั้งเยอะแยะแล้วเด็กๆอย่าไปใส่เลยพวกของแพงสร้อยไข่มุกไข่ม้าอะไรเนี่ยไม่เอาหรอกไม่เอา
โอ้ยอาปาแต่ว่า สร้อยไข่มุกอันนี้มันเป็นของแท้เลยนะปา ราคาแบบนี้เนี่ยถูกๆแบบนี้หาซื้อยากแล้วนะปา
ของที่มีอยู่ก็มีตั้งเยอะแยะเนี่ยใช้ไปก่อนเถอะไม่เอาไม่ต้องซื้อใหม่หรอก
โอ้อาปาก็อ้วอยากได้นี่อ้วอยากได้อะนะนะ
เอ้ยพูดไม่รู้เรื่องเป็นเด็กเล็กๆไปได้ มาไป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 ช่วยพี่หั่นผักไปไม่ต้องมายุ่ง
ไม่เคยฟังเลยนี่ฟุกเก่าด้วยเฮ้ย
เปียงมาแล้ว
เอาดีๆเอาดีๆหน่อยรีบหิวแล้วเนี่ย
ได้แล้วเดี๋ยวไปผัดเลย
ทุกคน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 นี่เฮียจัวพี่ชายแก้วเองส่วนนี้ก็เพื่อนๆแก้วค่ะเฮียแล้วก็นี่อาปาค่ะพ่อของตังทองกับตังมี
สวัสดีครับ
สวัสดีสวัสดีสวัสดี ไหนนี่อาปา
เนี่ยปาค่ะ
โอ้โหทำกับข้าวด้วย ทำกับข้าวอะไรอยู่นี่นี่ไม่ต้องทำมากนะเพราะว่าอัวเนี่ยสั่งอาหารชั้นหนึ่งจากโรงแรมในกรุงเทพมาแล้วเดี๋ยวก็มาส่ง
ใช่แล้ว
เออ ไม่เป็นไรหรอกมั้งคะเฮียจัวคือของที่เรามีเนี่ยก็ทำกินกันไม่หมดแล้วล่ะค่ะ
ใช่ครับ
โอ้โหนี่นี่ไม่ต้องเกรงใจเลยนะเพราะว่าเชฟที่โรงแรมเนี่ยนะทำอาหารฝีมืออย่างนี้ หรือถ้าไม่พอใจนะอยากจะไปสั่งอาหารที่สวรรค์วิมานที่ไหนก็บอกเฮียจูมาเดี๋ยวจะไปสั่งให้เดี๋ยวเลี้ยงเองเอาไหมหรือจะเอาหรือจะเอาไหม เอาไหมเอาไหม
ไม่เอาหรอกเฮียจัวผมว่าที่มีอยู่นี่นะ
Wooow
มันก็เยอะแยะแล้วกินกันไม่หมดแล้วซื้อมาสั่งมาเดี๋ยวก็ต้องเหลือทิ้งเปล่าๆ
โอ้โหนี่จะไปกลัวอะไรถ้าเหลือเหรอก็ทิ้งมันไปเอายีหัวกันบ้างเล่นก็ได้ <laughs> ไม่ต้องห่วงแค่นี้เนี่ยนะขนหน้าแข้งเฮียจัวไม่ร่วงหรอก
พอเลยเฮีย ถ้าเขาจะไม่เอาก็คือไม่เอา ไม่คิดจะประหยัดบ้างไงเฮีย
นี่นายทำอะไรอ่ะ
โอ้ยโอ้ยปักเป้ามันกระเด็น
คุณกินไว้
โอ้ย
อยู่เฉยได้ไหมล่ะ
โอ้ย
อ้าว ทำไมกลับมาเร็วอะแก้ว
ก็ตรงนั้นมันมีพวกขี้เมาสุมหัวร้องเพลงกันอยู่อะเฮีย หนวกหูแถมน่ากลัวด้วย
ผมกับพี่ตะวันมาเนี่ยจะเข้าไปสั่งสอนแล้วนะครับเฮีย
ใช่
แต่ว่า พี่ไฟฟ้าเนี่ยเนี่ยท่านมาห้ามไม่อยากมีเรื่องโอ้ยใจ
โอ้ย
มาก
ลุงเงียวจอนนี่ไมเคิลไปด้วยดีกว่า
นี่ลอยแก้ว นี่มันไม่ใช่หาดส่วนตัวของเธอนะมันก็ต้องมีคนอื่นบ้างเป็นธรรมดา
แก้ว ป้าว่านะถ้าหากว่ามีพวกนักเลงขี้เหล้าขี้ยามันมาอยู่แถวนี้นะเราก็เลี่ยงอย่าไปมีเรื่องด้วยดีกว่าไม่คุ้มเสี่ยงหรอกถ้าอยากเดินเล่นนะรอพรุ่งนี้เช้าก่อนดีกว่านะอากาศก็ดีทะเลก็มีน้ำทรายก็ละเอียดดีไหม
ไม่เป็นไร ถ้าเกิดแก้วอยากจะไปเดินเล่นตอนนี้เนี่ยนะ <laughs> ไมเคิลจอนนี่
ครับเฮียจัว
ตามไปเฝ้าแก้วด้วย
ครับ
ไม่เป็นไรเฮีย แก้วง่วงละ ปาไปแล้วนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ ไปแล้วทุกคนเจอกัน
แซงแซงไปเจอกัน
ดีครับ
ไป
ไปไปไปเมย์อาบน้ำกันดีกว่า
นี่ทุกคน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 ฟังนะถ้าจะเล่นน้ำอย่า ให้โดนหน้าแก้วเข้าใจไหมเดี๋ยวหน้าเป็นเซลล์
นี่แก้วเธอไม่ต้องกลัวหรอกเพราะฉันมีนี่ โฟมล้างหน้าโชกุบัสึโมโนกาตาริรับรองสะอาดใสหายห่วง
โอเคโอเคแล้วไปเร็วเร็ว เลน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 อะไรด้วยขนาดเนี้ยทากันแดดฉันครบหรือยังทั้งตัวหรือเปล่าถ้าฉันกลับไปน้ำนั้นฉันจะจัดการเธอ
โอ๊ยทาหมดขวดแล้วจะอาบเลยไหม
อ่าโอเค
จะถ่ายไหมไม่ถ่ายแล้ว
อะไร ไฟฟ้า อย่ามาซูมหน้าหลินอย่างเดียวนะ
โอเคโอเคหนึ่งสองสาม โอเค
นี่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  ไฟฟ้าไฟฟ้าถ่ายรูปกัน
อ่าอ่าอ่า
ไหนอ่ะหนึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยังไงใช้ไงเนี่ยหนึ่งสอง
รู้แล้วนะ
เฮ้ยนี่ทุกคน นี่หลิน แก้ว เธอ รู้สึกไหมอะว่าทำไมหาดนี้มีแต่พวกเราอะไม่เห็นมีคนอื่นเลยอะ
เอ๊ะ หรือว่าคนอื่นเนี่ย จะโดนซอมบี้กัดและกลายเป็นซอมบี้ไปหมดแล้ว เหลือแต่พวกเราเนี่ยที่รอดชีวิต
โอ้โห ไม่ใช่หนังนะเว้ย
บ้า
ตัวเอง ตัวเองไม่ต้องกลัวนะ
เขาไม่ได้กลัวเขาแค่สงสัยว่าคนหายไปไหนหมด เฮ้ยจอนนี่ไมเคิล
ไหน
นู่นไง จอนนี่ไมเคิล
ครับคุณหนู
พวกนายเห็นคนคนอื่นปะ ทำไมฉันไม่เห็นใครบนชายหาดเลยอะ
เป็นคำสั่งของเฮียจัวฮิครับคุณหนูลอยแก้วฮิ
คำสั่งเฮียจัว คำสั่งอะไร
ก็เฮียจัวสั่งให้พวกเราท่องคนนั้นปิดใจหาดไม่ใครเข้าออกเผื่อคุณหนูจะได้เล่นกับเพื่อนๆอย่างมีความทุกข์จะได้ไม่มีใครมารบกวนครับ
อ๋อเหรอ อ๋อเหรอ
ครับ
เฮียจัว
ไปไหน
เฮ้ยแก้ว
แก้วแก้ว
อ๋อเอาแก้ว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 นี่เดี๋ยวเดี๋ยวทั้งหมดเลยจะไปไหนกันน่ะ นี่ฉันกับปลาเพิ่งทำข้าวต้มปลาเสร็จพอดีเลยมากินด้วยกันกันดิ
ไปดิใครจะกะก็กินกันไปก่อนเลยนะ ฉันจะไปคุยกับเฮียจัวให้รู้เรื่องก่อน ไม่เข้าใจทำไมต้องใช้อิทธิพลตัวเองทำแต่เรื่องแบบนี้ด้วย โอ๊ย
อ้าวแล้วมีพ่อแบบเฮียจัวเนี่ยไม่ดีตรงไหนหรอ
<laughs>
พี่ก็พี่นะ
อืม
อ้วนเนี่ยอยากมีพ่อ พี่เหมือนเฮียจัวเลยอ่ะ
เออ
แบบเฮียจัวนะเออพี่แก้วเนี่ยโชคดีมากๆเลยรู้ไหมอยากได้อะไรเนี่ยเฮียจัวให้หมดเลย ลองคิดดูสิ อ้วนเนี่ยอยากได้สร้อยอาปายังไม่ซื้อให้เลย แต่ถ้าเป็นเฮียจัวนะพี่แก้วขอปุ๊บเนี่ยได้ปั๊บเลยได้ทันทีเลยน่าอิจฉาจะตาย
ตังเม พูดแบบนี้ได้ไงฮะ มานี่เลยมาช่วยเฮียทำข้าวต้มต่อเลยจะเสร็จแล้วมานี่มาช่วยกันหน่อยเร็วๆ
เฮียจัวเป็นพ่อ
เอ้ยเป็นพี่ไม่ใช่พ่อ โอ๊ยช่างเหอะ เฮียจัวนะเฮียจัว
คนคน
ถ้าฉันจัดการมาเฟียไม่ได้นะ ไม่ต้องมาเรียกฉันว่าลอยแก้วคอยดู ไม่ต้องมาหัวเราะเลยเฮีย เฮียปิดหาดทำไม
เอ้าก็จะ
ไม่ต้องพูดเลยรู้แล้วด้วย นี่มันเกินไปนะเฮีย นี่ไม่ใช่หาดส่วนตัวของเรานะทำแบบนี้คนอื่นเขาเดือดร้อน
เดือดร้อนก็ช่างมันในเมื่อแก้วนี่เป็นลูกมาเฟียเกิดใครมาลอบทำร้ายทำไงล่ะฮะ
โอ้ยงั้นก็เลิกเป็นสักทีสิมาเฟียเนี่ย แก้วอยากให้พ่อแก้วยังอยู่จังเลยจะได้ห้ามเฮียบ้าง
ก็เฮียนี่ไงพ่อแก้ว
เฮียเป็นพี่เป็นพี่
เป็นพ่อเป็นพ่อ
เป็นพ่อเอ้ย
นี่ไง
เฮียเป็นพ่อนะใช่ไหม
ใช่
ได้ งั้นเฮียก็พิสูจน์มาว่าเฮียเป็นพ่อที่ดีได้ แต่ให้รู้ไว้อย่างนะคะว่าพ่อที่ดีเนี่ยเขาไม่เป็นมาเฟียกันหรอก
ทำไม เป็นมาเฟียนี่มันเป็นพ่อที่ดีไม่ได้เลยไงในเมื่อมาเฟียก็เป็นคนมาเฟียมีลูกมาเฟียก็รักลูกตัวเองเหมือนที่คนอื่นเขารักกัน
ฟังนะเฮีย พ่อที่ดีเนี่ยเขาต้องเป็นแบบอาปา ทำอาหารให้ลูกกินสอนลูกแต่สิ่งดีๆไม่ใช่เอะอะสั่งแต่ของแพงๆเลี้ยงลูกด้วยเงิน ถามจริงเฮียเคยทำอาหารเองบ้างปะ
เคย
ทำอะไร
ไข่ต้ม
โถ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 ไข่ต้มไข่ต้มนี่จะพูดอีกเหรอรู้ไหมป้าเขาทำอะไรเขาทำผัดผักบุ้งไฟแดงไม่ง่ายนะ เฮียรู้ไว้เลยนะเฮียไม่สามารถเป็นพ่อที่ดีแบบอาปาเขาได้หรอก
เฮ้ยแก้วแต่แต่เฮียก็ทำเรื่องดีๆเหมือนกันนะเฮีย เฮียนี่เอาเงินไปบริจาคช่วยน้ำท่วมนี่เป็นล้านเลยนะพาลูกน้องไปเต็มเลย
เฮียก็ทำได้แต่เรื่องพวกนี้แหละเอาเงินฟาดหัวคนอื่นเขาทีเอาลูกน้องเข้าข่มเขาที
ตกลงที่แก้วว่าเฮียเป็นพ่อที่ดีไม่ได้เนี่ย เพราะว่าเฮียเป็นมาเฟียใช่ไหม
แก้วเกลียดอาชีพมาเฟียของเฮีย คนเป็นพ่อที่ดีนะเฮียเขาต้องคอยดูแลลูก ไม่ใช่มีอะไรปุ๊บสั่งใช้ลูกน้องไม่ก็ใช้เงินอย่างเดียว เฮียถามจริงเคยทำอะไรด้วยตัวเองบ้างปะ ถ้าเรื่องแค่นี้เฮียทำไม่ได้นะไม่ต้องคิดมาเป็นพ่อของแก้ว
อะไรนี่ นายจะไปไหน
เปล่าก็เห็นเธอเดินคนเดียวไงก็เลยเป็นห่วงกลัวว่าเดี๋ยวจะไปฉุดใครเอาเข้าอ่ะ
นี่นายจะไปไหนก็ไปเลยนะหน้าอย่างนายนี่แหละที่มันไม่น่าไว้ใจ
โอ้ยนี่ นี่ นี่เธอหาว่าฉัน
เฮ้ยนี่ ออกไปไปไปเลย
เฮ้ยหลิน นั่นมันบ้านแก้วนี่เฮ้ย หรือว่าไฟไหม้อ่ะ
ไปดูสิไปสิ นี่รอด้วย ไฟไหม้ไฟไหม้ช่วยด้วยค่ะไฟไหม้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 
เดี๋ยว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 จะทำอะไรอ่ะ ดับไฟ จะมาเทน้ำราดทำไมเดี๋ยวมันก็กินไม่ได้หรอกโอ้
โหนี่นี่นี่ทำกินเหรอครับเนี่ยอย่างนี้มันกินไม่ได้อยู่แล้วอะครับเฮีย โอ้โหไม่โอ้โห
อะไรอะตัวเองระวัง อุ้ย อะไรอะ เกิดอะไรขึ้น
เฮียทำอะไรอ่ะหน้าเปิงหมดเลยมือก็เปิง ทำอะไรเนี่ย
ก็ก็ทำกับข้าวไงนี่นี่ก็แค่หั่นผักแล้วโดนมีดบาดจะจะได้เหมือนปลาเขาไง
ตัวเอง จะปล่อยให้เฮียโจ้ทำแบบนี้จริงๆเหรอ
ไม่ต้องห่วงหรอก เฮียทำแบบนี้ได้ไม่นานหรอก
ตัวเอง ตัวเอง
คือ หลินว่า เฮียจัวไม่ต้องทำถึงขนาดนี้ก็ได้มั้งคะ
ไม่ได้หรอก เฮียตั้งใจจะเป็นพ่อที่ดีแล้ว อีกอย่าง แก้วมันจะได้เรียกเฮียว่าพ่อ อย่างที่ลูกเขาเรียกพ่อเขาว่าพ่อกันไง
เอาตังทอน
อ้าว
อาปา
อืมเดินเล่นอยู่แถวนี้แล้วมั้ง แล้วนี่ไปสวีทกันที่ไหนมา
สวีทอะไรล่ะฉันไปบ้านเฮียจัวมารู้ไหมไม่รู้เฮียแกคิดอะไรนะจะทำอาหารให้แก้วกินบ้านเกือบไหม้ทั้งหลัง
ไหม้หมดควันขโมง
เออดิฉันตกใจแทบตาย โอ้ย
เอานี่อาปาอยู่ในบ้านนี่เฮ้ยอาปาเฮ้ยอาปาปาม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 า
ตัวเองว่าเฮียจัวเป็นอะไรอ่ะ สมองกระทบกระเทือนหรือปะ คือแค่อยากจะให้แก้วเรียกว่าพ่อเนี่ยมันไม่เห็นถึงขั้นต้องลุกขึ้นมาเลียนแบบอาปาเลยแล้วเป็นพี่มันก็ดีอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ
ก็ตัวเองชมแต่อาปานี่ไม่เคยชมเฮียจัวเลยอ่ะ เขาว่าเฮียจัวก็อาจจะน้อยใจก็ได้ที่ตัวเองเห็นว่าอาปาดีกว่า
แหมแต่ตัวเองก็รู้นี่แล้วเขาว่าเฮียจัวก็รู้เหมือนกัน ว่าการที่เขามาว่าว่าว่าเรื่องมาเฟียเนี่ยนะ เหตุผลมันก็แค่ว่า เขาเป็นห่วงเฮีย เขาไม่อยากให้เฮียได้รับอันตราย เออว่าแต่ ตัวเองว่าเฮียจัวจะทำได้จริงๆป่ะ คือเขาว่าไอ้ที่เฮียจัวทำอยู่เนี่ยมันโคตรไม่เข้ากับตัวเองเลย
เฮียโจ้ของตัวเองอะนะ เวลาตั้งใจทำอะไรแล้วเนี่ย ไม่ล้มเลิกง่ายๆแน่นอน มาเดี๋ยวเล่นกัน
ผมเจอลูกสาวเฮียจัวแล้วครับ
อร่อยปะ
ให้ผมจัดการเลยไหมครับ อ๋อโอเคครับ
สำหรับผู้ที่ประสบภัยน้ำท่วมในครั้งนี้นะครับอยากจะเป็นกำลังใจให้นะครับแล้วก็อยากจะบอกทุกคนว่า จากนี้ไปนะครับเราก็จะมีแต่เรื่องดีๆเข้ามาในชีวิตนะครับ ถึงจะมีเรื่องร้ายเราก็รู้แล้วครับว่าเราต้องเตรียมพร้อมยังไงขอให้ทุกคนโชคดีครับ
นี่ลือขอให้อาปาซื้อสร้อยเส้นนี้ให้ใช่ไหม
ตัวเองไปขี่ม้าริมหากันดีกว่า
เฮียจะทำเดือนหนึ่งเลยเฮียจะทำตัวให้เหมือนอาปาเดือนหนึ่งเลย
เป็นพ่อธรรมดาธรรมดาเฮียเป็นไม่ได้เลย
คนเราเนี่ยนะมันมีวิธีแสดงความรักลูกแตกต่างกันสอนลูกแตกต่างกัน แต่ที่เหมือนกันอย่างอย่างหนึ่ง คือคนเป็นพ่อนะรักลูกและห่วงใยลูกเสมอ
ช่วยด้วย
เธอเป็นใครอ่ะ
ถ้าวันหนึ่งคนแก่คนนี้ไม่อยู่แล้ว พวกลือสองคน ลูกสาวลูกชายอาปา จะได้ใช้เป็นทุนชีวิตต่อไปไง